วันนี้ถ้าคุณรู้จักกับ KKP SGAA คุณก็จะบอกใครๆได้ว่า คุณคือนักลงทุนที่ smart กว่าใคร เพราะเราเข้าใจในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตสไตล์ไหน Light Balance และ Extra ด้วยความเข้าใจทุกสภาพตลาดและการติดตามทุกจังหวะของโลกการลงทุน เราจึงสร้างกองทุนที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ตามเป้าหมายและความเสี่ยงที่เหมาะสม KKP SGAA กองทุนเปิด KKP Strategic Asset Allocation กองทุน flagship ของกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร ผสานความร่วมมือของทีมผู้เชี่ยวชาญที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ทั้งการวิเคราะห์ กำหนดกลยุทธ์ และคัดสรรสินทรัพย์การลงทุนจากทั่วโลก จนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ด้วยผลงานยาวนานกว่า สิบ ปี เราจัดสรรเงินลงทุนของคุณให้ได้ประโยชน์สูงสุด กับ สี่ กองทุนแนะนำของ KKP SGAA กองทุน flagship ที่กระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ทำให้ทุกการลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย เลือกการลงทุนแบบ smart ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เค เค พี Contact Center โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกห้า ห้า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  คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลของกองทุนรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายการลงทุน ความเสี่ยง และผลการดำเนินงานของกองทุนรวม ที่เปิดเผยไว้ในแหล่งต่างๆ หรือให้ขอข้อมูลจากผู้แนะนำการลงทุนก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีต ผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมิได้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต